โอ้อันตรายมากครับยังไม่ได้ดันไปเลยครับ สไลด์ลงไปแล้ว เจ้า เอ็ม แปดแปดศูนย์แปด ครับแค่กระตุกกระตุกแค่นั้นเอง นี่ครับผมไปประมาณแปดสิบเมตรจากนี้ครับ โอ้ เดี๋ยวต้องเหยียบเบรกครับ อย่าให้พลาดนะ พลาดคือตกไปในสระเลยครับ ต้องถอยดูดีๆครับ มาแล้วครับ เจ้าร็อกกี้ รถไถคอยกั้นเอาไว้ครับกั้นไว้ให้ แล้วก็ส่งสัญญาณ เสียงเตร ไม่ให้มัน สไลด์ลงไปครับ เสียวเหมือนกันเนี่ยนี่ อ้าวดำเลยครับ อ้าวผู้หญิงขับ เอ้ยมีผู้หญิงขับด้วยอ่ะ อุ้ยเก่งนะเว้ย ล็อกกี้คันนี้ครับ สาวๆขับ ไม่ธรรมดาครับ เดี๋ยวนี้ผู้หญิงกับผู้ชาย มาตรฐานเหมือนกัน ผู้ชายทำได้ผู้หญิงก็ทำได้ครับ โอ้ยขับสิบล้ออ่ะ เดี๋ยวเราต้องดูไว้ก่อน อ่าร็อกกี้คันนี้เลยครับทะเบียน ศูนย์สามศูนย์นี่แหละ อาชีพที่ผู้ชายทำผู้หญิงก็ทำได้ ถอยมาถอยมา พอพอเลยพี่พอพอพอ <laughs> น่ากลัวมากว่าดูปากนกแก้วเขา แถวบ้านเขาเรียกปากนกแก้วนะ อันนี้ยังไม่ได้เจาะรูอะไรทั้งสิ้นครับแล้วมันจะ กระดกมาปิดฝาท้ายเอง เนี่ยทำแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เวลาลงปุ๊บมันก็จะ เนี่ยเนี่ยตัวนี้แหละ เป็นโซ่ครับ โซ่คอยดึงเป็นโซ่เลยนะ อ่าแล้วดึงมาปิดเลยปึ๊บว้า ยอดเห็นมีคันเดียวนี่แหละ ที่ดีไซน์มาไม่เหมือนคนอื่น